ปาปาปาดีดาปาปาปาดีดาดีดาปา
ทุกเสียงของคุณมีความหมายร่วมกำหนดอนาคตประเทศไทยไปด้วยกัน วันอาทิตย์ที่ แปด กุมภาพันธ์นี้ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ขอเชิญผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสและออกเสียงประชามติ ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่อ รับบัตรสามใบ กากบาทให้ชัด ใบหนึ่งเลือกคนที่รัก อีกใบเลือกพรรคที่เชื่อมั่น และร่วมตัดสินใจประเทศด้วยบัตรออกเสียงประชามติแปด กุมภามาครั้งเดียว กาสามใบ อย่าลืมออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสและออกเสียงประชามติ หรือใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสล่วงหน้า หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ ณ สถานที่ที่ท่านลงทะเบียนไว้ พบเบาะแสทุจริตการเลือกตั้ง โทรแจ้งสายด่วนกกต หนึ่งสี่สี่สี่ สร้างสรรค์ประเทศไทย พร้อมใจไปเลือกตั้ง
มาเถิดนะเรามาเถิดมาออกมาใช้สิทธิ์ไปด้วยกันเลือกคนนั้นทำงานเพื่อพวกเรา คนที่รักที่หวังพึ่งพิงให้ตัวเขารักเมืองไทยเหมือนกัน